OxCash คืออะไร แบ่งปันย่อๆ ให้ทุกคนพอเข้าใจดังนี้นะคะ งานเราคืองานขายแพลตฟอร์ม ขายชวนขยายเหมือนขายสินค้าทั่วไปนั่นแหละค่ะ อันนี้คือขายลิขสิทธิ์ ขายปุ๊บเงินไม่ได้เข้ากระเป๋าคนกลางนะคะ คือถ้าเป็นธุรกิจอื่นเงินจะเข้าไปในแพลตฟอร์มที่มีเจ้าของคือบริษัท แต่ของเราสั่งจ่ายด้วยสัญญาอัจฉริยะเรียกว่า Smart Contract ตัวย่อ SC จ่ายแบบไหน จ่ายแบบ peer to peer งงละสิ เทียบกันแบบนี้นะคะ มันเป็นการโอนเหรียญจากกระเป๋าหนึ่งสู่กระเป๋าอีกใบหนึ่ง เหมือนโอนเงินจากธนาคารหนึ่งไปสู่บัญชีอีกบัญชีหนึ่งนั่นแหละ ธนาคารเป็นเลขที่บัญชีใช่ไหมคะ แต่ peer to peer เป็นที่อยู่กระเป๋า ซึ่งประกอบด้วยทั้งตัวเลขและก็ตัวอักษร ทีนี้มาดูกันเรื่องการสั่งจ่ายด้วย Smart Contract ชื่อ OxCash ที่ว่าจ่ายออกหมด 100% เพราะว่าเป็นสัญญาอัจฉริยะที่เขียนไว้แล้วเสร็จ รันบนบล็อกเชน Polygon เขียนว่าอะไร เขียนว่าค่าแนะนำ 30% ค่าผังโครงสร้าง 55% แบ่งเป็น 4 ชั้น 5% 10% 15% และ 25% Uni Level 10% กองทุน 5% ทั้งหมด 16 รายการรวม 100% จะเห็นได้ว่าธุรกิจเราไม่มี Overpay ไม่ต้องรอปันผล ไม่มีเบี้ยหัวแตก ถ้าถามว่า เอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่าใช่หรือไม่ ตอบได้เลยว่า no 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 เราขายแพลตฟอร์ม ขายลิขสิทธิ์สินค้าเราคือ NFT วางขายในร้านของเรา มูลค่าลิขสิทธิ์เริ่มต้นเบาๆค่ะ 10 ดอลลาร์ ประมาณ 500 บาท แบงค์สีม่วงอะเราเอาลิขสิทธิ์ของเราไปขายให้เพื่อน 2 คน เรารับรายได้ทันทีจากการขายตรง แล้วเพื่อนของเราก็ทำเหมือนเรา เอาลิขสิทธิ์ของเขาไปขายต่อให้เพื่อนอีก 2 คน เพื่อนของเราก็รับรายได้ตรงทันที ตัวเราก็ได้รับด้วย เพราะเกิดผังโครงสร้างขึ้น ทุกคนทำแบบนี้ต่อๆกันไปก็เกิดรายได้ตามโครงสร้างตามผังของตัวเอง แล้วก็นำรายได้นั้นมาขยับกระดาน โดยซื้อลิขสิทธิ์กระดานที่ 2 ทุกคนในผังโครงสร้างเมื่อเกิดรายได้ขึ้นก็จะขยับกันไปทีละกระดาน ไล่ขึ้นมาทีละ step ตามกันไป เมื่อเกิดการขยับกระดานรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ซึ่งงานนี้เราทำครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียว ระบบจ่ายให้เรา ไม่ใช่คนใหม่จ่ายเพราะอะไร คนใหม่ซื้อระบบมาก็เป็นธุรกิจของเขา เป็นร้านค้าของเขา แต่เราเป็นพันธมิตรกันอยู่ในผังโครงสร้างเดียวกัน เหมือนเปิดร้านค้า เปิดสาขา ขยายออกไป คิดง่ายๆ เหมือน Big C Lotus 7 นั่นแหละค่ะ เห็นไหมล่ะ ง่ายไหม ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจสาขาถัดไป ทักมาจ้า